สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับ แล้วตอนนี้นะผมเราอยู่ในเกม Kirby and the Amazing Mirror นะผมก็หลังจากเราเล่น Kirby Nightmare in Dreamland จบไปนะผมผมเองก็เลยคิดว่านะ มาลุยกันเลยดีกว่ากับ Kirby ภาค Original ของเครื่องเล่นเกม Game Boy Advance นะผมซึ่ง โอ้โห ดู Storyboard นะผม ซึ่งบอกเลยว่าเกม Kirby เกมเนี่ยเป็นเกม Kirby เกมแรกสุดเลยที่ผมเล่นนะผมสมัยผมอายุประมาณแปด เก้า แปดหรือเก้าขวบนี่แหละนะแต่นานมาแล้วอ่ะนะวันนี้เหมือนผมมาย้อนเล่นย้อนวัยใหม่อ่ะอุ้ยโหเมทัลไนท์ฟาดเคอร์บี้ออกเป็นสี่ตัวเลยอ่า Warp Star มาแล้วไปเร็วโอ้เราไล่เมทัลไนท์ตัวนั้นไปดิโอเคนะผมซึ่งบอกเลยว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยากมากๆนะน่าจะยากที่สุดเลยเมทัลไนท์อยู่นู่นเฮ้ยไปแล้วเราต้องไล่มันนะผมซึ่ง control เกมนี้บอกเลยว่าง่ายๆนะผมเราสามารถดูดกระโดดได้เหมือนเดิมนะผมกด A กระโดดหรือกด A กลางอากาศเพื่อลอยตัวนะผมแล้วก็กด B เพื่อดูดและที่สำคัญเลยก็คือที่แตกต่างจาก Kirby Nightmare in Dreamland ก็คือเวลาเรากดดูดค้างเนี่ยปากมันจะอ้ากว้างขึ้นกว่าเดิมนะผมด้วยเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบใน Nightmare in Dreamland นะอันนั้นนะคือคือยังไงคือมันถ้ากดค้างมันก็จะคาอยู่อย่างนั้นแหละปากมันจะไม่กว้างขึ้นมันจะดูดได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมมาเร็วพักพวกโอ้มีของด้วยเอามาดูก่อนซึ่งบอกเลยว่าไอ้ด่านเนี่ยมันเป็นแค่ tutorial เฉยๆนะผมเป็นแค่ tutorial ก็คือมันจะสอนเรานะผมไม่ว่าจะเป็นเนี่ย copy ability โอ้ย frame rate ตกอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยวู้เนี่ย ability นี่น่าสนใจมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งคือดาบเนี่ยดาบเนี่ยถ้าเทียบกับใน Nightmare in Dreamland เนี่ยเราสามารถฟันกด B กด B รัวๆเพื่อฟันเพื่อฟันรัวได้นะผมซึ่งมันทำไม่ได้นะผมใน Nightmare in Dreamland เนี่ยเราฟันได้แค่ครั้งเดียวและมี ability นี้ด้วยนะผมกดขึ้นแล้วก็กด B นะผมแบบ ability ใหม่มีเยอะขึ้นมากผมถึงชอบเกมนี้มากเลยเย่แผนที่เปิดประตูไปเนี่ยนะผมและที่สำคัญเลยคือฟีเจอร์ของเกมนี้น่าสนใจมากก็คือเราสามารถโทรหาเพื่อนได้นะผมโทรหาเพื่อนเพื่อเรียกเพื่อนมาได้นะผมให้เพื่อนมาช่วยได้เฮ้ยเนี่ยเมทัลไนท์ฟืบอ้าวเข้าไปในกระจกแล้วนะ โอ้ไปไปหมดแล้วกระจกทั้งแปดชิ้นเนี่ย เฮ้ยชา เคอร์บี้สีดำ โอเคครับผมไปลุยเลยดีกว่า เราเริ่มต้นด้วยประตูแรกเลย Rainbow Route หรือ Route นั่นแหละผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร ไปเลยเคอร์บี้ วู้ อ่า Hot Head ซึ่งบอกเลยว่า เกมนี้น่าสนใจนะเพราะว่าโอ้ยกราฟิกก็สวย และที่สำคัญเกมนี้มันเก่านะยุคให้ทายเกมนี้ปีไหน Nightmare in Dreamland อ่ะปีสองพันสองเกมนี้ปีไหน เกมนี้ปีสองพันสี่ครับผมผมอายุขวบเดียวเองอะตอนนั้นอะ ตอนเกมนี้เปิดตัวที่ประเทศญี่ปุ่นนะผมอายุขวบเดียวเองอะ ว่าเลย เนี่ยผมเราสามารถเรียกเพื่อนได้ผมโดยการกด R กด R เรียกเพื่อนนะมาเลย ฮัลโหลพักพวก นะผมมันจะเดินผ่านประตูมาแล้วมันก็จะฮีลเรานะผมมา มึงเลิกจูบกูได้แล้วเคอร์บี้ อ้าว มันมันจะตามเรามาไหมไม่รู้ดิ เนี่ยผมเปลี่ยน ability นะกด select เออเอาไว้นี่ออกมาดูดไอ้นี่มา boxing fighter เออ เนี่ยโอ้ย fighter เนี่ยมัน มันมาก ซึ่งผ้ามันสีเดียวกับ ability backdrop ใน Nightmare in Dreamland เลยนะเนี่ย ท่ามันเจ๋งมาก โอ้ยอย่าโอ้ยเปี้ยงโอ้โหด้วยเออกลางอากาศได้เลยนะ เออ uppercut ผมก็คือกดขึ้นแล้วก็ตีนะผมถ้าเกิดเรากด start เนี่ยเราสามารถดูได้นะผมว่ามันใช้ ability อะไรได้บ้างนะผมไม่ว่าจะเป็นเตะ ชาร์จพลังได้ด้วยพลังขึ้นเต่าเปี้ยง ได้เหมือนกันอย่างนี้ก็ได้ เออ เออโอ้โห เคอร์บี้กลายเป็นบรูซลีแล้วโอ้โห เปียงเปียงหินไม่รอดเอาหินร่วงไปแล้ว เออ เอ้ย Shadow เคอร์บี้เออเตะมา เออ บอกเลยว่า ability ใหม่มีเยอะมากนะผมในภาคเนี้ย เออมีอะไรโอ้ยไม่มี ต้องลองด้วย เฮ้ยชิต <laughs> อะไรวะเนี่ย ดูดเนี่ย เกินเข้าไปเลย เวรกรรม ห่อได้ห่อเลย วู้ Moonlight Mansion นะข้างล่างเดี๋ยวเอา ability นี้ออก เย่ได้แผนที่นะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่ได้ร้อย ที่ได้ร้อยเล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะยากมากนะผมแบบว่ายากกว่า Nightmare in Dreamland แบบโอ้โหฟ้ากระเหวเลยอ่ะ เพราะบางคนอ่ะใช้เวลาเล่นเกือบห้าชั่วโมงหรือสิบประมาณประมาณเท่าไหร่ประมาณห้าหกชั่วโมงอ่ะ เพราะว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยคือถึงแม้ว่าเราจะเก็บแผนที่เก็บสมบัติอะไรครบแล้วนะผม หมายถึงสมบัติกล่องใหญ่ไม่ว่าคือสมบัติในเกมเนี่ยมันมีเยอะไม่ว่าจะเป็นสีมีมันมีสเปรย์สีฉีดตัว มีแผนที่มีเลือดมีเลือดเพิ่มให้เก็บ มีเยอะแยะถึงแม้ว่าเราเก็บครบแล้วเรายังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมเพราะว่าผมเคยเล่นเกมนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาแล้วและใช้เวลาเยอะมากเพราะว่า ไอ้กล่องสมบัติอะไม่ใช่แค่กล่องสมบัติใหญ่หรอกที่นับกล่องสมบัติชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่แบบเปิดกล่องออกมาแล้วให้ไก่ชิ้นเดียวอะไรเงี้ย มันก็นับมันก็นับว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะผมตอนนี้เราปลดล็อกประตูใหม่นะเชื่อมสายเคเบิลเรียบร้อย Moonlight Mansion ไปลุยต่อ น้ำแข็ง ปี๊ด เตะเปี้ยง อือ แช่แข็งมา อือ โอ้ยอ่ะโอ้ย <laughs> ช่างมัน อ่าผม รีบข้ามอันนี้ อ่าเรามีประตูนี้นี่นะผมไอ้สมบัติตรงนั้นนะคุณเห็นไหมฮะ สมบัติตรงนั้นนะผมก็นับเหมือนกันนะผมนับว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน อ่ะแล้วผมมี trick ให้อย่างหนึ่งนะผมว่าถ้าเกิดเราเจอแบตเตอรี่ข้างบนแล้วเนี่ยเราสามารถกด R เรียกเพื่อนมาก่อนได้นะผม เรียกเพื่อนมา heal เราให้เรียบร้อยและเราก็ได้แบตเต็มอยู่ดีเพราะว่าเราไม่สามารถเก็บแบต ตอนเรามีแบตเต็มได้นะผมมันเก็บเป็นแบตเตอรี่สำรองไม่ได้พูดง่ายเป็น power bank ไม่ได้อะ มาเร็วเพื่อน อีกสามตัวมาเร็ว ผมอยากให้มันมาให้มันมากินเนี่ยนี่นะผม invisible lollipop นะหรือที่ผมเรียกชอบเรียกมันว่าลูกกวาดคึกคักนะ เอาไงดีเพื่อนมาไหมไม่มาช่างมันผมลุยแล้ว บอกเลยว่านี่สุดยอดมันเราวิ่งเร็วขึ้นอะไรเยอะแยะเลย วู้ นี่ตรงนี้มีประตูเก็บของมาอีก ทุกประตูนับผมบอกเลย เออฟันรัวเราดีนะแบบเราฟันรัวได้อะในเกมเนี้ย อ่าเรียกเพื่อนอีกที ผมบอกเลยว่านี่เป็น trick อย่างหนึ่งเลยนะผมเวลาเล่น Amazing ภาค Amazing Mirror ก็คือ คือเราสามารถในนี้ได้นะผมเราสามารถโทรเรียกเพื่อนได้ตอนที่มันมีแบตเตอรี่ ตอนเราเจอแบตเตอรี่นะ ฆ่ามัน เอ้ยมีปุ่ม ปุ่มลับยังมีเหมือนเดิมนะ ปุ่มดาวอันนี้ เหมือนปลดล็อกประตูใหม่อีกแล้ว เชื่อมเคเบิลนะฮะ ซึ่งผม อ่า ผมข้ามก่อนดีกว่า ซึ่งผมบอกเลยว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่ซับซ้อนมากเลยนะ แบบ ไม่ใช่เนื้อเรื่องซับซ้อนอะ ไอการหาประตูเนี่ยมันจะซับซ้อนขึ้น ดูซิจะมีใครตามผมมาไหม เพราะผมอยากให้เพื่อนมาด้วย ฮัลโหล จะมาไหมเพื่อน โห แล้วดูไอ้ข้างหลัง ข้างหลังมีแต่แบบยังไง มี มันมีบอสหลายตัวนะ ในเกมเนี้ย ซึ่งผมบอกเลยบอสในเกมเนี้ย มันจะมีบอสที่ ผมเอา fighter แทนเดียวอะ ผมชอบเนี่ย เป็น เป็นนักมวยหรือนักสู้อะไรไม่รู้ พร้อม นักสู้พันข้าวเหนียวถุยมาให้แล้ว มาสู้เลย บอสตัวแรกนะผม คิงโกเลม เปี้ยง โอ้ย เริ่มต้นได้ห่วยแตกมาก เปี้ยง อัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัต เลย บูสเคอร์บี้ บูสลี บูส บูสบี้ เคอร์บี้ เปี้ยง เตะเข้าไป เออ เนี่ยผมเศษกระจก เศษกระจกชิ้นที่หนึ่ง ซึ่งมันมีทั้งหมดแปดชิ้นนะผม เศษกระจกแปดชิ้นก็คือต้องสู้บอสทั้งหมดแปดตัว นะผม เคอร์บี้เต้นเหมือนเดิม เย่ โอเคนะผมก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมสำหรับ อี พี แรกนะผมของ Kirby and the Amazing Mirror นะผมซึ่ง ผมบอกเลยว่าเกมเนี้ย เนื้อหาซับซ้อนนะและผมบอกเลยว่า ไอเศษกระจกทั้งแปดชิ้นน่ะมันหายากเหมือนกันนะไม่ใช่แค่หาประตูอ่ะ มันต้องหาบอสหาเอ่อประตูลับหาไอ้นู่นเชื่อมนู่นเชื่อมนี่ให้ครบนะโอเคเพราะฉะนั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบาย